ก็เป็นการรวมพลครั้งแรกของสิงสาลาตายครับตอนนี้ก็ติดแฮชแท็กกันว่าสิงสาลาตายลงพื้นที่สยามครับ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ ก็แฟนคลับเราเยอะขึ้นนะเนาะ
เอ้ย
พูดไปก่อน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 
เราก็เลยอยู่ที่ตึกอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
มันเริ่มอึดอัด
อ่าเราก็เลยต้องมาขยายมาอยู่ที่นี่กัน
ครับ
ที่
จะเต็มไหมเนี่ยลูกพูดไป
พูดไปก่อน
ลงลงทะเบียนอ่ะเต็มแล้วแต่ว่า
พูดกัน ไม่เป็นไรพูดไปก่อน
ตอนนี้ใครไลฟ์อยู่มายังมาทันนะ
ยังมา
มายืนยืนล้อมๆกันได้นะครับ
เพราะเราสามารถเข้ามาชมได้ฟรีใช่ไหมคะเพราะว่ากิจกิจกรรมต่างๆเออ
อุ้ยฟรี มีราคาที่ไหนไม่มี ไม่มีราคา
อย่าพูดแบบนั้น
เกือบเกือบต้องจ่ายเงินให้เขาอะช่วยมากันขนาด่นี้
ใช
เอาวันนี้เราจะได้เห็นอะไรจากน้องๆบ้างพี่ชาพีเอส spoil ได้ไหม
โอ้โหวันนี้จะได้เห็นอะไรล่ะครับเออได้เห็นกล้ามสารวัตรครับ
เสือเสือเสืองับเลย
เนี่ยเขาเดินมาข้างในนี้
เออ
แค่นี้เลยเหรอพ่อ
แค่เนี้ย
เออ
โอ้ยแค่นี้ก็เต็มละ
ที่มาเนี่ยมาดูแค่เนี้ย
เออ ดูแค่นี้แหละได้เห็นตาสองสีน้อง
ค่ะ ตาสองสี
ได้เห็นหัวแดงๆ
หัวแดง
เออ
เห็นอะไรอีกครับ
เห็นความสวย
เอ๊
ยัง
ได้นั่นแหละ
ความคมหรือว่าคมสองคนนี้
เออ
อะไร
ความอะไรพ่อ
หล่อเข้มหล่อเข้ม
อ่า
อ่าคนสุดท้ายคนสุดท้าย
อ่าคนสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
คนสุดท้ายเลย
ตลก
ให้ตลกเลยเหรอ
ตลกอ๋อ อ่าครับ
หล่อค่ะหล่อค่ะหล่อแต่ตลก
พอล่าสุดก็ปล่อย
teaser ออกมาแล้ว
teaser
อ่า teaser
เพิ่งปล่อยไปเพิ่งปล่อยไป
ยังไงคะ
อ่ะถามนักแสดงดีกว่า feedback ตรง
เออใช่ เป็นไงคะ feedback เป็นไงกันบ้าง
ได้ไปเช็ค feedback
นี่ต้องคนนี้ต้องถามคนนี้เขาลงพื้นที่นะคนนี้
ตอนนี้อ่ะ
ค่อนข้างผมค่อนข้างจะลงไปเป็นหน่วย พี อาร์
อ่า
อ่าตอนนี้มีแฟนคลับบอกว่าให้ให้ โอ ที ผม
เอาละ
เออพ่อแม่สนใจจะให้
เอาละ
อะไรอะไร
เอาละ
ดูดูเป็นพนักงานขายนะช่วงนี้
ก็ <laughs> เราเรามาทำให้ด้อมมันคึกคักขึ้นหลังจากที่ teaser เราปล่อยมาก็คือตอนนี้เนี่ย
อ่า
แฟนๆทุกคนต่างตื่นเต้นกับ teaser สิงสาลาตายเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาดาวหนึ่งเดือนสุดท้าย
ถือว่าผลตอบรับดีมากนะตอนนี้
เออ ผลตอบรับไปในทางที่ดีค่อนข้างจะเห็นแฟนๆถูกใจ แล้วก็พูด feedback กันมามากมายหลากหลายนะครับก็ แต่ teaser มันเป็นแค่แบบน้ำจิ้มนาทีเดียว
เขาเขาเขาขำอะไรกัน
ได้ข่าวมันเฮียนมาก
เออมันเนียนมาก
มันเฮี้ยน
มันทั้งเฮียนสืบสวนสอบสวนมีทั้งแบบว่า
เออ
ผีโผล่เข้ามา
ในฐานะที่เราบอกว่าเราเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เรา
มีทุก
ครับผม
โฆษณาซิไอ
อ่า
teaser ตัวเนี้ยมันแบบ แค่น้ำจิ้มแค่ไหน
เออ คืออย่างนี้เลยคือใน teaser เนี่ยเปิดมา scene แรกคุณจะเห็นความหล่อเหลาด้วยการเดินออกมา
อ่า
แล้วก็โชว์หน้าปุ๊บมองไปที่ต้นไม้นี่
โอ้โหเล่า
แป๊บนึงนะ
พี่เล่าเรียงเรียงชั้นเลยนะ
เรียกเรียงอะไรนะ
เออ
เรียงเรียงเรียงนะ
นี่เราประชาสัมพันธ์
คือ
อ่ะต่อต่อต่อ
ไงนี่เราประชา
บอกเลยว่ายอดวิวใน YouTube เนี่ยคือผมคือนั่งวนดูเอง
ได้แหละ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเอ่อคุณหมอทั้งสอง
ใช่
อ่า
แต่ที่จริงมีศพมาขั้นก่อน
อ่ามี
มีศพก่อนมีศพผมกำลังพลิก
อ่าเป็นศพเป็นศพแล้วคุณกำลังแบบ
พลิกศพอยู่
เออกำลังพิสูจน์หลักฐานกันเออและหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็น ผมวิ่งเล่นอยู่เนี่ยนะ
อ่าวิ่งสะดุด
ครับเป็นคุณหรือเปล่าไม่รู้ไง
เออ เออวิ่งเล่นวิ่งเล่นแล้วก็
อาจจะ spoil spoil
กิ้งไปกิ้งมา
เออแล้วก็จะตกตึก
ตกด้วย
เพราะผมเนี่ยผีมันกำลังไล่ผม
เอาเวลาอีกสองชั่วโมง
มา
แล้วคุณก็มาช่วยผมไว้
จับคุณไว้แต่เอาจริงๆนะทุกทุกทุกอย่างเนี่ยคือตอนที่เราล้มไปเนี่ยมันล้มไปท่าท่านั้นได้ไงอยากรู้มากเลย
เออ
เออ
อันนี้ผมก็ข้องใจอยู่เออ
ทุกคนข้องใจมากว่าการที่ผมไปจับคุณอย่างนี้แต่คุณมาอยู่อย่างนี้แล้วผม
ใช่
เออ
อยู่อย่างนี้ มันได้ยังไง
มันเป็นไปได้ยังไง
มันได้ยังไงใช่ไหม
ใช่มันผิดหลักฟิสิกส์
เราจะ spoil นิดๆหน่อยๆไหมยังไง
เออคืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็วันนี้เรามารวมพลกันเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะทำให้ดู
เดี๋ยวผมจะผมจะอธิบายด้วยหลักการของวิศวะว่าแบบโมเมนตัมการดึงมันจะเป็นยังไง
อ่าอ่า อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอตอนรวมพลแต่ว่าอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟให้ก่อนคือมันต้องใช้แรงเหวี่ยงอ่ะเป็นแรงเหวี่ยง
แรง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 
หมุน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 เออ
เอาไป หนุ่มกระชากคอยังไงถึงต้องหมุนขนาดนั้น
เหวี่ยงแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูในในในวีแรก
ครับผม และหลังจากนั้นก็จะมีนู่นคนนู้น
ครับ
เออ
จมน้ำจมน้ำ
จบ เปียกส้ม
น้ำ
อยู่ๆก็จมลงไปในน้ำ
อะไรนะ
อยู่ๆก็จมสงสัยลื่น
อ่า
วิ่งวิ่งลื่นอย่างแล้วก็เปิดคุณเอ่อซีนคุณ
โดนผีผุด
headquarter ที่มีคุณสารวัตรคีอยู่ข้างในนั้นเออ
จะเห็นสำนักงานตำรวจนะ ค่อนข้างที่จะเห็นนะเขาบอกเขาแซวว่ามีแต่คนหล่อนะในนั้นน่ะ
เออ
แต่โทษนะคะมีไม่ได้มีแค่คนหล่ออย่างเดียวนะครับ
มีคนสวยด้วย
ว้าว้า อะไรกันครับเนี่ย
ยังไงคะคนสวย
เออแล้วหลังจากนั้นก็จะมีผีมากมาย
อ่า
คนสวยขายผีหน่อย
คนสวยอีกแล้ว เราคนหล่อนี้วันนี้
อ่ะขายผีหน่อยขายผีหน่อย
เออ
สายผีบอกเลยว่าเรื่องนี้ผีเข้าถึงรสชาติแน่ๆเพราะว่าของเราเนี่ยของจริงคุณเห็นในซีนในน้ำที่ผู้กองเมฆเขาต้องไปเจอผีในน้ำบอกเลยว่าน่ากลัวจริงแล้วทุกซีนเนี่ยผีจะมีความเพิ่มเลเวลอันนี้แอบ spoil นิดๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆจนตอนสุดท้ายเนี่ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับ
มีผีจริงผีปลอม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเวลาที่ถ่ายทำอันไหนอันไหนคือใครอันไหนคือใคร
โอ้ เออ
ยังไงนะครับ
เคยเคยสังเกตไหมว่าเอ๊ะทำไมมันเพิ่มหรือตอนแรกที่เขาบอกมันมีเท่านี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออบาง
เอ็กซ์ตร้าผีมาเกินทำไมผีมีหลายตัวเกิน
มีเกินไหม
มี extra ที่ที่ที่ไม่ได้เพิ่มมาตั้งแต่แรกใช่
เออ
เออไม่ได้แค่
ไหม
อาจจะแบบผิดคิวเข้ามาเองอย่างเงี้ย
ยังไม่มียังไม่มี
อ่ะพูดถึงฉากต้นไม้เจ็ดสิบ
ครับ
ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ฉากต้นไม้ใช่ไหมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากต้องแบบ ชมพี่ๆทีมพ็อปแล้วกันที่เอาต้นไม้ทั้งต้นไปปักไว้ตรงนั้นแล้วแบบอยู่ในห้างร้างที่แบบว่าเขา set up กัน สามสี่ วันนะครับซีนนั้นต้อง
ไม่คือต้นไม้มันโตขึ้นมาเองเราดูนะพี่
เอ้า
มันโตขึ้นมาเอง
ที่พี่พูดไปทั้งหมด
แต่ว่าในซีนต้นไม้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราต้องขอบคุณอีก อีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมนักแสดงที่เข้ามาร่วมเออคือซีรีส์ทุกคนเห็นว่ามีแบบศพทั้งเจ็ดศพห้อยอยู่เนี่ย รอบนี้ไม่ใช่หมูพวงแบบใน pilot รอบนี้เป็นคนจริงๆที่ไปห้อยอยู่
คน พวงเป็นคนพวง
เออ คนพวง ก็คือต้องนับถือสปิริตนักแสดงของพวกเขามากครับที่ขึ้นไปแล้วก็ เออนอนแน่นิ่ง
ขึ้นไปห้อยอยู่บนนั้นกัน
นี่ตำรวจเขามาจับพวกแกหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ไม่ได้
อุ้ยตำรวจลงพื้นที่นะ
พูดถึง
เมื่อกี้ก็บอกจะ
ผมเช็คกัน
ตอบคุณหมอคะ
ครับ
นะคุณหมอคุณหมอ
ว่าจะต้องมีการ
ผ่าเบอร์
เออ ไปเรียนมาไหมคะ
ก็มีการไปเวิร์กช็อปครับไปแบบว่าดูว่าของจริงเขาเวลาที่เขาลงลงเขาเรียกลงซีน ลงพื้นที่อย่างเงี้ยเขาต้องทำกระบวนการอะไรบ้างเนี่ยครับ ก็ใช้ทั้งหมดครับ ภาษาการพูด
วันนั้นก็เหมือนมีพี่ๆนิติเวชเข้ามาช่วยด้วย
ใช่ วันนั้นมีพี่ๆแบบอ่าสายอาชีพจริงๆอะไรเงี้ยครับมามามาคอยบอกคอยคอยบอกคอยบอกซีนตอนที่พวกเราแบบชันสูตรกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็มีก็มีคำอะไรนะครับ
หมายถึงว่าที่ที่
สับจริง
ตอน
อะไรสับจริง
หมายถึงตอนตอนที่เราแสดงนั้นมันศพจริงไหมใช่ไหมครับอ๋อไม่ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
อย่าไปอย่าไปเอาของอย่าไปเอาอย่างนั้น
แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงถ่ายทำมันมันก็จะมีตอนตอนช่วงนิติเวชก็จะมีศพจริงเข้ามา
คือสถานที่เป็นสถานที่จริงครับ แต่ว่าในตอนที่เราทำการแสดงครับก็จะเป็นไม่ใช่ของจริงครับ
แล้วข้าง
ก็นะก็ถ้าเผลอถ้าแอบดูก็มีครับก็มีครับ
ๆแต่ว่าไม่ได้เจอเหตุอะไรใช่ไหมคะ
อ่า
ก็มีก็มีบ้าง
ก็มีครั้งครั้งแรกก็คิดว่าจะไม่มีครับ เพราะว่าเป็นเอ่อเป็นแนวแบบ horror เกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครั้งที่สองละ
ครั้งที่สองก็อ่ะอาจจะมีละ เดี๋ยว
ทำไมถึงรู้สึกว่าครั้งที่สองมันอาจจะมีอะ
spoil นิด คือครั้งแรกอะที่พวกเราไปห้างร้างไงครับคือก็แบบมีกลัวบ้าง แต่ก็ไม่เจออะไร แต่พอไปสถานที่นิติเวชจริงอะก็มีแบบมานิดหน่อยมาทักทายนิดหน่อย
รูปแบบ
เป็น
มามาน่ารักครับ
น่ารักด้วยน่ารักด้วย
มาดีครับ
แปลว่าเป็นผู้หญิงท่านหนึ่ง
อุ้ย
รู้ได้ไงครับพี่
น่ารัก เอาไว้เอาไว้ไปรอเล่าในตอนตอนตอน
First Senior
ยังมีหลายอีเวนท์ที่ต้องเจอ
ใช่
คือคือเกริ่นเกริ่นเกริ่นก่อนแล้วกันว่าตอนนั้นเนี่ยเราไปถ่ายทำที่สถาบันนิติเวชจริงๆครับเป็นเป็นซีนนิติเวชแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ที่มันถูกใช้งานจริง ๆอะไรเงี้ยครับเพราะเอิญว่าผมก็คงลืมไหว้นะครับลืมลืมไหว้ขออะไรอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะมีนิดหน่อยครับ แต่หลังจากนั้นก็ก็
ลบลง
ก็
เคล็ดเลย
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยครับ
ไปทำบุญได้แล้วครับ
คือมารอบเดียวเนาะ
รอบเดียวครับ
แล้วก็พบว่า
พอแล้วครับ
ไมเคิลไปทำบุญเนี่ย
ครับ ทำบุญกันทั้งคู่
อ่ะฝั่ง
ตอนนี้เป็นไง
อ่ะ
อ่ะ
ตำรวจบ้าง
ฝั่งคุณตำรวจนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เอายื่นหน้าเข้ามาได้ไหม
หลังจากตกน้ำไปได้อะไรกลับมาบ้าง
ได้อะไรกลับมาบ้าง ตอนแรกถ้า spoil เล่นๆตัวเมฆไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อในในเรื่องของวิญญาณหรือว่าโลกที่เอ่อโลกผีละกันไม่เชื่อแต่พอตกน้ำไปมีความห้าสิบห้าสิบแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่ปรึกษาทางวิญญาณมันคงจำเป็นต้องใช้
เราเชื่อไหม
แล้วก็จริงผมไม่ไม่ไม่เชื่อครับ เพราะว่าผมมีมีมีความคิดตรงที่ว่ามันมีเหตุการณ์ตรงที่เราพอพอป้าเราเสียป้าที่เรารักจริงๆแล้วพอแกเสียเรารู้สึกว่าถ้ามันมีจริงๆต้องเจอป้า ไม่เจอ แต่ว่าพอไปเจอพอไปแบบไปนิติเวชรอบที่แล้วอ่ะผมกลับมาผมป่วยแล้วผมรู้สึกแบบไม่สบายใจผมบอกผมก็เลยไม่รู้มันเกิดอาการคิดเองหรืออะไรหรือเปล่าก็ อาจจะห้าสิบห้าสิบ
พี่คิงเหรอคะ
ผมกลัวที่ห้างร้างครับ location New World เพราะว่ามันมีเหตุจำเป็นที่ทำให้ผมต้องไปนอนอยู่ที่กลางนั้นเงยหน้าขึ้นไปนี่คือเป็นช่องลมโล่งๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมืดมากน่ากลัวมาก ก็แอบ
แอบ
ไม่แอบอะบิวเลย
เออ
แล้วไปนอนอยู่นานด้วย
ก็ประมาณแปดโมงถึงสี่ทุ่มครับ
ทำไมเราถึงกลัวสถานที่เนี้ยเพราะจริงๆมันมีสถานที่ที่ไปถ่าย
อื่นๆก็
โอ้ต้องชวนไปดูนะต้องชวน
จะมีไกด์หล่อแบบนี้นะคะ
เรากะจะไปจัดอีเวนต์ในนั้นกันนะเนี่ย
เลยเหรอแม่ สิงสาถ้าไม่มีสิงหาได้ไหม ลาก่อน
ที่แน่ๆคือฉันไม่ไป
สถานที่นะเราผ่านมาแล้วไงเราจะต้องรู้ดี
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
คือบรรยากาศมันให้อะค่ะ นี่คือความเป็นห้างร้างเนาะห้างร้างเราก็จะเห็นแบบห้างก็จะมีบันไดเลื่อนแล้วมีลิฟต์เลิฟอะไรใช่ไหมคะแล้วมันก็เป็นเป็นล้อมๆเป็นวงๆแบบแต่ละชั้นเนี่ยแล้วเราอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วเวลาเงยขึ้นไป เราไม่รู้จริง ๆ ว่าเงยขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
จะยังไงเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เฉพาะกลางวันมันมีกลางคืนด้วยมีความมืดมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยไปพี่ไปอยู่แป๊บเดียว
ไม่อยู่
ผมอยู่กันทุกวันเลย
พี่ไปอยู่แป๊บเดียวแต่ว่าไม่มองอะไรเลย มองไปตรงข้างหน้าอย่างเดียวไม่มอง
โฟกัสแค่งานเรา
ใช่กลัวสายตาตัวเองจะแบบแวบๆไปอะไร
อย่างเรื่องนี้รู้สึกว่าทุกคนจะแบบว่ามีอารมณ์มีความแบบรู้สึกร่วมกันกับว่าทั้ง location ทั้งฉากทั้งอะไรเราตั้งใจที่แบบว่าทำให้ mood and tone มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็ต้องเนาะพอเรื่องนี้ปุ๊บมันเป็น โดยโดย mood and tone ของเรื่องค่ะมันเป็นแบบนี้ก็เลยต้องไปทางนี้แต่ว่า สิ่งที่มันเกินไปมากก็คือทางผู้กำกับของเราพี่ปีเตอร์เขาก็เป็นคนจริงจังกับชีวิตเนาะ เขาก็จะเขาก็จะทำอะไรเกินเลยเหมือนตอนเราทำ Pit Babe ขับรถเขาจะแบบจริงจังกับเรื่องการแข่งรถคราวนี้เขาก็จริงจังกับผีมากแล้วพี่ก็เพิ่งทราบว่าพี่ปีเตอร์ไม่เคยทำซีรีส์ผี
เกินเลย ค่ะ
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าแกเก็บกดมาจากไหนหรือเปล่าหรืออยากทำมาตลอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
เพราะเพราะว่าใน teaser มันคือแบบว่า
แกให้ความสำคัญกับผีมาก
ผี ว่าผีปะเรื่องนี้ต้องแบบว่า
ใช่
น่ากลัว ขนลุกไหม
น่ากลัวจริงรอบนี้คือน่ากลัวมาก
ผมได้ยินคำหนึ่งจากพี่ปีเตอร์คือก่อนเข้าเซตเขาจะให้ทีมเอฟเฟกต์เนี่ยเอาผีมาเช็คกับพี่ปีเตอร์ก่อนว่าพอไหม ผมได้ยินประโยคหนึ่งผมว่าปากต้องฉีกนะครับแล้วกลับมาอีกทีคือแบบขึ้น <laughs> น่ากลัวน่ากลัว
<laughs>
เออแสดงว่าผีรับประกันได้เลยว่าแบบ สยองแน่นอน
สยอง
เราก็ท้าทาย
สยอง
เออ
ท้าทายคนดู
เออ
ว่า
อา part love scene ล่ะครับพี่
เป็นไง love scene เป็นไงคะ
โอ้โห
ก็ก็เบาๆครับเป็นเป็นเป็น
เออ
อืม
แบบ เขาเรียกว่า romantic scene แล้วกันเป็นแนวแบบว่าปกป้องกันแล้วก็ความสัมพันธ์ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
เป็น เป็นเหมือนมุมใหม่ๆที่ทุกคนนั้นยังไม่เคยเห็นภูพาเวลในแบบนี้เออก็เป็น
ๆอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อีกแบบผมว่า เอาจริงใน teaser ก็แอบเห็นไปนิดๆหน่อยๆนะ
อ่านี่นี่แน่นอน
จังหวะที่ผมแบบตื่นขึ้นมา
แล้วเห็น
โอ้ยเจออะไรเนี่ยไม่ใช่ผีนางฟ้านี่นะ
เออ
อืม
พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อย
พอหน่อย
อ๋อ
ปล่อยพี่ปล่อยพี่เอสไป
จะจะฮอปหรือจะเฮ้อดี
อันนี้ข่าวว่าแบบเฮ้ย love scene ก็มีความแบบว่าดูเดือด
แต่ว่า
ไม่ไม่ดูเดือดไม่ดูเดือด
แต่ว่ามีความ
อาจจะไม่ได้ดูเดือดแบบใน Pit Babe แต่ว่ามีกิมมิคบางอย่างที่ผมว่ามัน
เออ
น่าสนใจบอกเลย น่าสนใจแน่นอน
เขาเขาเรียกว่ามีเอ่อ symbolic ในแต่ละซีนแล้วกันต้องรอดู อาจจะเป็นแสงที่พาดอะไรอย่างนี้ก็ต้อง
จุ๊บหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
เออ
อะไรนะฮะ
จุ๊บหนึ่งทีต้องมีความหมายเหรอ
หลายทีเลยฮะ
ว้า
เฮ้ย
หลายทีครับหลายทีครับ
เอ อ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปแต่โดยโดยโดยเขาเรียกอะไรคะโดยบริบทของเรื่องมันจะต่างกันเนาะอย่าง Pit Babe มันแบบ
ใช่ใช่
เหมือนตั้งใจจะมาเพื่อสิ่งนี้มันก็เลยร้อนแรงแต่อันเนี้ยด้วย
ร้อนแรง
situation แวดล้อมที่มันอยู่กับการสืบการจับการฆ่าการฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่คือผี
จะมาแหววจะมาแหววตรงนี้
จะมาผีมาแล้วจะมาฟาดกันอย่างนี้มันก็ดูแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นไปตามบริบทของ
ใช่
อ่า
เรื่อง
จะได้ดูเมื่อไหร่
เป็นอะไรคะ
สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับวันฮาโลวีนนี้เราจะมาปล่อยผีพร้อมกันเลยเออกับสิงสาราตายนะครับก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมาปล่อยผีกันแบบตัวเป็นๆกับเราที่
อ่า
โรงหนัง
สยามภาวลัย
เออก็สามารถกดบัตรได้แล้วนะจ๊ะวันที่หกนี้นะจ๊ะหกตุลาคมนี้นะครับกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์จ้ะ
วันไหนวันไหนอ่าวันที่หก
ส่วนใครที่มันดูแล้วยัง ยังฟินไม่พอยังน่ากลัวไม่พออยากได้ความหลอนส่งตรงถึงบ้าน ก็ดูได้ครับทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับในช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ ไอ ซี และ เว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปเป็นฝ่ายขายของเรา
ตำแหน่งใหม่
อาชีพใหม่
รับใส่นมแล้ว
อาชีพใหม่ของเขา
อ่ะก็เจอกันวันฮาโลวีนนะคะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตมาแม่อยู่ตรงกลาง